สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมาทำการเซอร์วิสให้กับ Yamaha YZF-R15 นะครับสำหรับคันนี้ก็มีลูกค้าจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ปิดเงินสดไปที่เรียบร้อยนะ เราก็จะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนนำไปใช้งานจริงนะครับ โอเคครับลุยกันเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาชมเลขไมล์อีกทีนึงนะครับ เราจะได้เห็นว่าผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ตอนกี่กิโลนะครับ 9,083 กิโลนะครับ สตาร์ท warm สักนิดนึงนะ มีกำลังใจให้นะ คุณแม่จอย <laughs> นี่ประมาณนี้ครับ เบิ้ลไม่ได้นะ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็รถขนส่งเอกชนจะมารับนะครับคุณแม่จอยมาให้ผมไปส่งนะครับ <laughs> ลูกเพิ่งจะท้องลูกเพิ่งจะตั้ง จะมีชีวิตมา1 เดือนเองนะเขาไม่ให้ไปไหนเลยนะเดินทางไกล พ่อผมก็ไม่ให้ไปที่บ้านไม่ให้ใครไปไม่ให้ผมไปสักคนเลย <laughs> ผมเลยต้องหารถขนส่งเอกชนไปส่งให้ลูกค้านะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะครับ ผมจะเฉลยค่าขนส่งให้นะไปแม่ฮ่องสอนนะครับหรือพ่อค้าคนอื่นที่ส่งที่ยังไม่เคยส่งแม่ฮ่องสอนนะ 5,000 ครับจากพะเยา ไปแม่ฮ่องสอน440 กิโลครับ ไปกลับ800กว่านะเหมือนเราลงไปกรุงเทพเลยนะผมบอกให้ แล้วทีเนี้ย ขนส่งอ่ะเขาไปส่งแค่รถเราคันเดียวนะครับ <laughs> มันก็เลยจะแพงหน่อยนึงนะครับ 5,000 นะ ผมยอมครับไม่มีปัญหาครับ ขอแค่ลูกค้าโอเคครับ ทางบ้านผมโอเคผมไปส่งให้นะฮะสำหรับคันนี้ก็เรียบร้อยนะครับลูกค้ารอรับรถไปใช้งานได้เลยนะครับปิดเงินสดนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย